안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่มีชื่อว่า KAACHI นั่นเองนะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก k-pop นะครับแต่ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติอังกฤษหรือว่า British Girl Group นั่นเอง ล่าสุดในตอนนี้ได้มีการประกาศออกมาสำหรับการยุบวงหรือว่าการปิดตัวลงของวงนะครับอย่างเป็นทางการเลย ซึ่งเกิร์ลกรุ๊ปวง KAACHI นี่นะครับก็จะมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมดอยู่ สี่ คนด้วยกันนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นคนเกาหลีแต่ว่าอีก สาม คนก็เป็นสมาชิกชาวยุโรปนั่นเองนะครับรวมกันแล้ว member จากวงนี้มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ คนนะครับเป็นเกาหลี หนึ่ง คนแล้วก็ชาวต่างชาติอีก สาม คนกันเลยแฟนๆก็เลยเรียกว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปอังกฤษนั่นเองนะครับแต่ว่าทำทุกอย่างเนี่ยเป็น k-pop ถูกต้องเป๊ะๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เป็นภาษาเกาหลีเองก็ตามรวมไปถึงรูปแบบของวงการโปรโมตต่างๆการปล่อยเพลงนะครับทุกอย่างเนี่ยเป็น k-pop หมดเลยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากค่าย Start Up ซึ่งในตอนที่เดบิวต์เนี่ยก็ได้รับความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับกับการเป็นเกิร์ลกรุ๊ป k-pop แบบว่าอังกฤษวงแรกเลยซึ่งก็มีเพลงนะครับมีมิวสิกวิดีโอเนี่ยอย่างเพลง Your Turn ที่มีคนเข้ามาดูยอดวิวทะลุ สิบ ล้านครั้งภายใน หกสิบ วันเลยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายมากๆเลยเพราะว่าในตอนนี้นะครับ KAACHI ได้มีการประกาศยุบวงอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองนั่นก็คือเมื่อวานนะครับซึ่ง member ในวงนะครับก่อนหน้านี้ สอง คนแรกได้มีการออกจากวงไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหนึ่งคนแล้วก็อีก หนึ่ง คนในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ member อีก สอง คนของวงเนี่ยก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาแล้วก็แยกทางกันไปนะครับทำให้วงเกิร์ลกรุ๊ปอังกฤษที่มีชื่อว่า KAACHI นี้ปิดตัวลงหรือว่ายุบวงไปอย่างเป็นทางการนะครับทาง Official ไอ จี Official Account เนี่ยก็ออกมาประกาศให้กับแฟนๆทุกคนได้รับทราบกันว่าหลังจากนี้นั้น KAACHI ก็คือปิดตัวลงไปแล้วนะครับเป็นข้อความบอกกับแฟนๆทุกคนเอาไว้หลังจากการหารืออย่างรอบคอบเบื้องหลังแล้วเราขอประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับสัญญาระหว่าง member ทุกคนและบริษัทได้ถูกยกเลิกและยังบอกต่อด้วยนะครับว่าเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างมีความสุขไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแถมยังช่วยโปรโมทงานของ member คนอื่นๆในวงด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะออกจากค่ายไปแล้วก็ตามแต่ว่าดูเหมือนจะจบกันด้วยดีซึ่งแฟนๆของวงนี้หลายๆคนก็บอกว่าน่าเสียดายมากๆเพราะเป็นความแปลกใหม่ของวงการ k-pop เลยแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายก็เคารพการตัดสินใจของ member ทุกคนในวงและหวังว่าสมาชิกทุกคนในวงนั้นจะเดินทางในวงการหรือว่าเดินทางเส้นใหม่ที่เลือกแล้วอย่างราบรื่นนั่นเองนะครับสำหรับใครเนี่ยที่เคยฟังเพลงหรือว่าติดตามวงนี้อยู่เนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับใครนั้นที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยฟังเพลงเนี่ยสามารถไปดู เอ็ม วี ไปฟังเพลงของสาวๆ KAACHI กันได้นะครับเพลงเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวและก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ป k-pop แบบอังกฤษที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งวงเลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง